หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ชายป่าริมตะเข็บชายแดนไทยพม่าตาเฒ่ากะเหรี่ยงผู้หนึ่งที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าตาเฒ่าจอ แกเป็นหมอผีที่แก่กล้ามีชื่อเสียงเรื่องการรักษาโรคด้วยมนต์ดำและเครื่องรางของขลัง ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าตาเฒ่าจอแกฝึกไสยเวทต้องห้ามประเภทอวิชชาไสย์ดำเล่นแร่แปรธาตุซึ่งอาจจะนำภัยร้ายเข้ามาในหมู่บ้านได้ตาเฒ่าจอแกไม่ได้เป็นเพียงแค่หมอผีธรรมดาทั่วๆไป แกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ลึกลับที่สืบทอดวิชามาจากเผ่ากะเหรี่ยงป่าอาคมของแกมีพลังมากพอที่จะใช้เวทมนต์ควบคุมภูตผีปีศาจและรักษาคนได้แต่วิชาที่แกฝึกฝนมานั่นมันมีด้านมืดที่ต้องใช้การเซ่นไหว้ด้วยสัตว์และเลือดมนุษย์ทุกค่ำคืนของเดือนดับตาเฒ่าจอก็มักจะเข้าไปในป่าลึกเพื่อทำพิธีลับๆโดยที่ไม่ให้มีใครรู้ทุกครั้งตั้งแต่ที่แกได้ร่ำเรียนวิชาพวกนี้มาจนเมื่อวันหนึ่งตาเฒ่าจอได้เข้าไปทำพิธีในผืนป่าแต่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาจากความที่แกหวังว่าจะเพิ่มพลังให้ตนเองโดยใช้เลือดบริสุทธิ์แต่แกก็เผลอละเมิดกฎข้อห้ามจากอาคมของตนเองที่ร่ำเรียนมาบางอย่างทำให้อาคมบางอย่างในด้านชั่วร้ายได้ย้อนกลับมาเข้าตัวของแกเองแกรู้ถึงความผิดปกติในร่างกายช่วงแรกก็เป็นแค่อาการปวดหัวและฝันร้ายแต่ไม่นานนักแกก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากสิ่งที่มองไม่เห็นตาเฒ่าหมอผีเริ่มทำตัวลึกลับหลบๆซ่อนๆไม่ค่อยให้ใครพบเจออีกหลังจากนั้นจนเมื่อไม่นานในหมู่บ้านก็มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นช่วงเวลากลางดึกชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือ แต่ฟังดูแล้วมันคงไม่ใช่เสือธรรมดาเพราะน้ำเสียงของมันใหญ่ก้องกังวานมากกว่าเสือป่าทั่วๆไปและยามค่ำคืนกลางผืนป่าพรานหลายคนที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพบเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวอยู่ตามแนวป่ามันมีแววตาส่องประกายแดงฉานสามารถมองเห็นได้แต่ไกล และคืนสุดท้ายที่มีคนในหมู่บ้านพบเห็นตาเฒ่าจอแกเดินออกจากเรือนของตนเองเข้าไปทางป่าเมื่อชาวบ้านที่เห็นเดินตามไปดูก็ต้องตกใจ เมื่อตาเฒ่าจอแกเดินเข้าไปใกล้ชายป่าแกก็ทำท่าทางไม่เหมือนกับคนทั่วไปด้วยการก้มลงคลานสี่เท้าแล้วก็กระโจนพุ่งเข้าไปในความมืดแล้วก็ไม่มีใครได้พบเจอตาเฒ่าจอนั่นอีกเลยหลังจากที่แกหายตัวไป คืนแล้วคืนเล่าชาวบ้านที่ออกจากบ้านช่วงเวลากลางคืนหรือว่านั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าบางคนก็หายลับไปไม่กลับมาอีกเลยจนเมื่อมีชาวบ้านไปพบกับศพแรก ร่างนั้นถูกกัดแทะจนเหลือแต่กระดูก มีรอยเล็บขนาดใหญ่และรอยฟันแหลมคมประทับอยู่ด้วยบ่งบอกว่านั่นเป็นการกระทำของเสือ ไม่นานนักศพที่สองที่สามก็ถูกค้นพบในสภาพเดียวกัน ชาวบ้านก็เริ่มหวาดกลัวและต่างก็พากันตั้งข้อสงสัยว่าเสือที่ฆ่าคนและกินเนื้อหนังเข้าไปนั่นมันอาจกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วหรือไม่ก็เป็นเสือสมิงอยู่แล้วช่วงที่มันคำรามร้องส่งเสียงดังเข้าไปถึงในหมู่บ้านนั่นอาจจะเป็นการประกาศศักดาบอกให้เหยื่อได้รู้ว่ามันมาแล้วแต่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนข่าวเรื่องเสือฆ่าคนแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านก็หวาดกลัวไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในช่วงเวลากลางคืนหรือแม้แต่เข้าไปหาของป่าในช่วงเวลากลางวันอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปร่วมสิบกิโลก็มีพรานเฒ่าผู้หนึ่งชาวบ้านจะเรียกแกว่าตาเสือแกเป็นพรานเก่าแก่ที่เคยออกล่าเสือสมิงและสัตว์ร้ายมาแล้วหลายตัวแกจะเป็นที่รู้จักกันในหมู่พรานว่าตาเสือนั่นแกมีวิชาอาคมแก่กล้าและมีเครื่องรางป้องกันคุณไสยครั้งหนึ่งที่แกได้ยินเรื่องราวจากพรานที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเมื่อมีโอกาสได้พบกันในป่าว่ามีเสือเข้ามาอาละวาดแกก็ได้รับปากว่าจะช่วยชาวบ้านปราบเสือนั่นให้ได้จนเมื่อวันที่ตาเสือแกเข้ามาถึงในผืนป่านั่นก็ตามหาล่องรอยของเสือไปทั่วรวมทั้งวางกับดักที่แกคาดว่าจะเป็นเส้นทางที่เสือมันผ่านเข้ามาด้วยวิธีการของแกอาวุธปืนกระสุนอาคมและมีดหมอก็พกเตรียมติดมาด้วยเพราะรู้มาว่าไอ้เสือนั่นมันอาจกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วล่วงเข้าวันที่สามที่ตาเสือแกเดินหาล่องรอยของไอ้ลายพาดกรนั่นโดยที่ยังไม่ได้ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านของตนเองด้วยหวังว่าจะฆ่าเสือให้ได้ซะก่อนแกก็เดินลัดเลาะไปตามผืนป่าที่ได้รู้ว่าบริเวณไหนเสือมันฆ่าคนแต่ก็ยังไม่พบร่องรอยใหม่ๆของมันจนเมื่อแกเดินเข้าไปพบถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนเร้นอยู่กลางป่าลึกบดบังไปด้วยแมกไม้และพงหญ้าที่สูงใหญ่ปากถ้ำไม่ได้ใหญ่โตหรือกว้างมากนักแต่ก็สามารถทำให้สัตว์ป่าจำพวกกระทิงหรือว่าควายป่าเข้าไปได้เมื่อแกเดินเข้าไปถึงปากถ้ำก็มองเห็นรอยคราบเลือดที่แห้งกลังล่องรอยบ่งบอกว่ามันน่าจะเป็นที่ซ่อนของเสือแกก็เลยหลบหาที่เหมาะๆซ่อนตัวอยู่หน้าถ้ำนั่นเพื่อรอเวลาให้มันโผล่ออกมาจะได้รู้ว่ามันเป็นเสือจริงหรือไม่ จนเมื่อแกดักเฝ้ารออยู่เกือบจะค่ำเงาดำขนาดมหึมาก็ก้าวออกมาจากเงามืดในตัวถ้ำดวงตาสีแดงฉานส่องประกายกลางความมืดมันส่งเสียงร้องคำรามสะเทือนเลือนลั่นผืนป่าไปหมดบ่งบอกถึงพลังอำนาจที่มีอยู่ในตัวมันนั่นย่อมไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปแน่จนร่างใหญ่โตมหึมานั่นโผล่ออกมาเต็มตัวก็เห็นว่ามันเป็นเสือสมิงตัวขนาดใหญ่ไอเสือสมิงตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆแกคิดในใจแล้วก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมเพื่อใช้ในการป้องกันตัวและขับไล่สิ่งชั่วร้ายต่างๆพร้อมกับยกปืนคู่กายที่บรรจุกระสุนอาคมเอาไว้เล็งไปที่ร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นแล้วก็สับไกทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นกระสุนก็พุ่งเข้าที่กลางแสกหน้าของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนผงะถอยหลังแต่กระสุนที่บรรจุอาคมของแกทำให้กลางแสกหน้าของมันมีเพียงแค่เลือดซิบๆเมื่อไอ้ลายเสือสมิงรู้ตัวว่ามีผู้มาเยือนถึงถิ่นแถมยังถูกยิงเข้าก่อนมันก็ยิ่งส่งเสียงร้องคำรามลั่นดังกว่าเดิมด้วยพลังลึกลับของมันทำเอาแก้วหูของตาเสือแทบระเบิดจนแกต้องเอามือมาอุดหูของตัวเองเอาไว้รับรู้ถึงพลังอำนาจของไอ้ลายเสือสมิงนี่ไอ้ลายนั่นมันหันขวับเมื่อเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวในความมืดด้านหน้ามันไม่รอช้าพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างตาเสือที่แอบดักซุ่มรออยู่ยังไม่ทันที่ตาเสือแกจะทำอะไรต่อก็ถูกกรงเล็บที่แหลมคมของมันตบกระเด็นออกไปปืนที่อยู่ในมือไม่รู้ว่ากระเด็นไปทางไหนความแหลมคมของกรงเล็บไอ้ลายเสือสมิงนั่นแม้ว่าแกจะหนังเหนียวแต่ก็เล่นเอาหนังกำพร้าฉีกขาดจนเลือดซิบยังไม่ทันที่ตาเสือจะยันเอาร่างของตัวเองลุกขึ้นมาได้ก็ถูกไอ้ลายเสือสมิงพุ่งเข้ามาค่อมร่างเอาไว้มันฝังคมเขี้ยวเข้าระหว่างลำคอกับหัวไหล่กระชากสุดแรงแม้ว่ามันไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของตาเสือออกมาได้แต่มันก็สร้างความเจ็บปวดอยู่ไม่น้อยจนตาเสือเองแกต้องแหกปากร้องลั่นออกมาเมื่อมันเห็นว่าไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของตาเสือออกมาได้มันก็คาบเหวี่ยงเอาร่างของตาเสือกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่แล้วก็พุ่งเข้าไปคาบเหวี่ยงกระเด็นไปมาอยู่แบบนั้นถึงสองครั้งสามครั้งจนตาเสือแทบจะหมดเปรี้ยวแรงทำอะไรไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดและจุกเสียดไปทั้งร่างแกกลั้นใจเฮือกสุดท้ายชักเอามีดอาคมออกมาจากเอวเมื่อไอ้ลายเสือสมิงนั่นพุ่งพรวดเข้าไปอีกครั้งแกก็หลับหูหลับตาเสียบคมมีดออกไปสุดแรงเพราะคิดว่าหากไอ้ลายเสือสมิงนั่นไม่ตายตนเองก็คงจะช้ำในตายจากฝีมือของมันเป็นแน่เพราะไม่เคยเจอกับเสือสมิงที่มีฤทธิ์อาคมมากมายขนาดนี้เมื่อมีดอาคมถูกเสียบเข้าไปจนถึงด้ามเสียงแหกปากร้องคำรามลั่นก็ดังออกมามีดจากอาคมของครูบาอาจารย์ที่มีความเข้มขลังมากกว่าอาคมของแก ก็สามารถที่จะกระซวกเข้าไปในเนื้อหนังของไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้จนเสียบเข้ากลางหัวใจของมันจนเลือดพุ่งกระฉูดร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นล้มลงมาทับที่ร่างของแกเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดดังลั่นแต่เสือแกดันเอาร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นพลิกออกไปก่อนที่จะลุกพรวดชักมีดอาคมออกมาแล้วก็แทงสวนเข้าไปอีกครั้งร่างไอ้ลายเสือสมิงที่แหกปากร้องคำรามลั่นก็เริ่มแผ่วเบาลงร่างของมันดิ้นพล่านชักกระตุกตัวเกร็งแข็งทื่อเลือดแดงฉานสดๆพุ่งทะลักออกมาจากบาดแผลจู่ๆร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็ค่อยๆย่อหดตัวลงมาเหลือแค่เท่าตัวคนธรรมดาทั่วๆไปซึ่งร่างของมันก็เป็นชายเฒ่าชราอาจจะแก่กว่าตาเสือเพียงไม่กี่ปีดวงตาของตาเฒ่านั่นยังจ้องมองตาเสือด้วยความอาฆาตเหมือนว่ามันจะยังไม่สำนึกถึงความชั่วร้ายของมันตาเสือก็พอจะรู้ว่าตาเฒ่านี่น่าจะเป็นหมอผีกะเหรี่ยงที่ได้ยินมาบ้างจากพรานที่ได้พบเจอกันเมื่อเห็นว่าตาเฒ่าหมอผีนั่นคงเคียดแค้นไม่ยอมลดละตาเสือแกจึงถือมีดเดินเข้าไปแล้วก็เสียบซ้ำเข้าไปที่ลำคอของมันสุดแรงจนเลือดสดๆไหลกระฉูดออกมาตาเฒ่าเสือสมิงนั่นก็ขาดใจตายตาเหลือกถลนแม้ว่าจะยังจ้องมองตาเสืออยู่แบบนั้นเมื่อตาเฒ่าหมอผีเสือสมิงนั่นตายไปแล้วตาเสือแกก็ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของมันไม่ให้ไปสิงสู่กับใครให้เป็นเสือสมิงได้อีกแล้วก็ทำพิธีเผาร่างของมันจนมอดไหม้เหลือแต่เถ้าถ่านแกจึงได้เวลากลับไปที่หมู่บ้านของตนเองในรุ่งเช้าเพื่อเป็นการพักผ่อนเสียทีเพราะแกต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะฆ่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้แถมตัวแกเองก็เกือบจะไม่รอดเช่นกันนี่เป็นวาระสุดท้ายของผู้ที่ชอบร่ำเรียนอวิชชาไสย์ดำหากคิดว่าจะไม่สามารถควบคุมมันได้ก็อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเสียดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาพบกับจุดจบเดียวกันกับตาหมอผีเฒ่ากะเหรี่ยงผู้นี้